อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ วิชาอิสลามศึกษามาเจอกับคุณครูพาเดียนะคะ เราจะเรียนเรื่องการศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ วันนี้นะเนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะ จะมีอยู่ในหนังสือเรียนหน้า 12 กับหน้า 13 นะคะ ก่อนอื่นเรามาเปิดในหนังสือหน้า 12 นะคะ เรื่องการศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ เรามาดู ในเนื้อหานะคะ จะมีคำว่าโลกอาคิเราะห์และวันกิยามะห์นักเรียนคิดว่าคำสองคำนี้มีความหมายเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เรามาดูคำแรกนะคะ วันกิยามะห์เป็นวันแห่งการฟื้นคืนชีพจากความตาย ส่วนคำว่าโลกอาคิเราะห์หรือโลกหน้า เป็นโลกแห่งการตอบแทน ต่อไปมาดูวันกิยามะห์หรือมีชื่อเรียกอีกหลายชื่อนะคะ มีชื่ออะไรกันบ้าง มาดูชื่อที่หนึ่ง อัสซาอะห์มีความหมายว่ายามอวสาน เยามุลฮัก มีความหมายว่าวันแห่งความจริง เยามุดดีน มีความหมายว่าวันแห่งการตอบแทน เยามุลฮิซาบ มีความหมายว่าวันแห่งการตัดสิน ต่อไปให้นักเรียนเปิดไปหน้า 13 นะคะ ยังมีชื่อของวันกิยามะห์ต่อนะคะ เยามุลตะกอบุน มีความหมายว่าวันแห่งความเศร้าสลดใจ เยามุลอาซีร มีความหมายว่าวันอันแสนลำเค็ญ เยามุลอาคีร มีความหมายว่าวันสุดท้าย 7 ชื่อที่คุณครูได้อ่านไปนะคะ เป็นชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งของวันกิยามะห์นะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ ตั้งแต่หน้า 12 นะคะ อัสซาอะห์ เยามุลฮัก เยามุดดีน เยามุลฮิซาบ เยามุตตะกอบุน เยามุลอาซีร และสุดท้ายก็คือเยามุลอาคีรนะคะ ทั้ง 7 คำเนี้ยเป็นชื่อที่เรียกวันกิยามะห์นะคะ เมื่อเข้าใจแล้วเรามาดูใบงานนะคะ ใบงานที่ 1 ที่คุณครูให้กับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อวันกิยามะห์ที่คุณครูได้อ่านไปทั้ง 7 ชื่อเมื่อกี้นะคะ เขียนชื่อพร้อมกับความหมายนะคะ เขียนชื่อพร้อมกับความหมาย นักเรียนเขียนใบงานที่ 1 ให้นักเรียนเขียนชื่อวันกิยามะห์พร้อมกับความหมายด้วยนะคะ คุณครูไม่ได้เขียนในนี้ เขียนชื่อพร้อมกับความหมายให้นักเรียนมาดูจาก2หน้านี้นะคะ ตั้งแต่อัสซาอะห์เขียนภาษาอาหรับด้วย แล้วก็มีความหมายว่าอย่างไรเนี่ย ตามนี้เลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ชื่อด้วยกันพร้อมกับความหมายทุกชื่อเลยนะคะ ทำลงไปในใบงานที่ 1 ที่คุณครูให้กับนักเรียนเป็นกระดาษเปล่าๆนะคะนักเรียนลอกโจทย์แบบนี้แล้วก็เขียนชื่อนะคะพร้อมกับความหมาย สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์